สวัสดีครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด หน้าตาแบบนี้เลยครับ จากร้านแสงทองครับจังหวัดเลยครับ ส่งเข้ามา นี่มาด้วยอาการจิ้งจกเข้านะครับ จกเข้าช็อตลายปิ้นขาด ถ้าเปิดเครื่องมาได้นะครับ ก็จะขึ้นโค้ด error อะไรต่างๆ โดยไม่มีการทำงานนะครับ พอทำการตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทดสอบทำคลิปครั้งหนึ่งผมปรากฏว่ามันไม่ชาร์จนะครับ ไฟแผงมันไม่ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ มันแสดงแรงดันครบทุกอย่างแต่มันไม่ทำงานนะครับ ก็เลยทำการซ่อมอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็เอามาทดสอบกันนะครับ มาลำดับการเปิดใช้งานกันนะครับ หลังจากที่ต่อสายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ สายแบตเตอรี่นะครับ สายแผงโซล่าเซลล์ AC in AC out ต่อขั้วอะไรถูกต้องแล้วนะครับ ก็ให้ทำการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยนะครับ อยู่ดูสวิตช์ power นะครับ อยู่ตำแหน่งปิดนะครับ ดูแรงดันของแบตเตอรี่ครับ ผมใช้มิเตอร์ capacity วัดนะครับ ดูแรงดัน จะวัดด้านหลัง BMS นะครับบางคนใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ติดที่แบตเตอรี่แล้ววัดตรงแรงดันของแบตเตอรี่ครับ เวลา BMS ตัดนะครับ เราจะไม่รู้ว่า BMS มันตัดนะครับ ถ้าต่อด้านหลัง BMS เราจะรู้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ 55.0 โวลต์ครับ จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ ถ้า BMS ไม่ตัดแรงดันก็จะเท่าเดิมนะครับ ถ้า BMS ตัดทำไงนะครับ ก็เอาเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ลงนี่แหละครับ แล้วเรา BMS มัน restart ครับ restart เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จ่ายเข้าไปใหม่นะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งครับ มันถึงจะสามารถจ่ายไฟเข้าเครื่องได้ครับ เนื่องจากว่าภายในเครื่องนะครับ มันมีตัว capacitor อะไรต่างๆนะครับ ตัวเก็บประจุขนาดใหญ่เลยครับ เวลาจ่ายไฟเข้าไปครั้งแรกมันมีการ spark มีการชาร์จ ครับ ของ capacitor ครับทำให้ BMS เห็นว่าเกิดการ กระชากไฟนะครับนะมันก็จะทำการ protect ตัวมันเองนะครับ เพื่อป้องกัน ความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องได้แล้วนะครับ ผมจะมาทดสอบกันทีละอย่างนะครับ ลำดับ ต่อไปนะครับ เมื่อมีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ power เครื่องต้องติดมีไฟจ่ายออกครับ แต่ผมจะยังไม่เปิดสวิตช์ครับ ผมจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องก่อนเลยครับ ถ้าจ่ายไฟ AC in เครื่องติดแบบนี้ครับแปลว่าภาค switching ในด้าน AC in ไม่มีปัญหาใดๆครับ ผมปิดแล้วมันก็ดับแล้วนะครับ ต่อไปจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ จ่ายไฟเข้าด้านแผงเครื่องก็ต้องติดเช่นเดียวกันครับ จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ แบตเตอรี่ไปที่ 55.0 ครับ ตรงเป๊ะเลยครับ มาดูการทำงานของมันครับ เริ่มชาร์จแล้ว ตั้งชาร์จไว้ที่ 40 แอมป์นะครับ มันก็ต้องชาร์จที่ 40 แอมป์ครับ ตามค่าที่เราตั้งไว้ ค่อยๆไต่ขึ้นมาครับ ขึ้นมาที่ 2,294 วัตต์ครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ 40 แอมป์ เดี๋ยวผมลดกระแสชาร์จลงไปครับ ลดกระแสชาร์จ 30 มันก็ต้องชาร์จที่ 30 ครับ ก็ถือว่าในด้านแผงโซล่าเซลล์ครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมาทดสอบลองเปิดเครื่องดูครับ ดูนะครับ มีไฟจากแผงมาที่ 2,800 ครับ จ่ายให้โหลด 900 เหลืออยู่ 2,000 ชาร์จลงแบตที่ 30 แอมป์ พัดลมเร่งแล้วนะครับ เครื่องนี้ภาคอินเวอร์เตอร์ไม่ได้เสียนะครับ เราทดสอบให้ดูว่าเครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวเทสเครื่องก่อนครับ กำลังเทสเครื่องเลย พัดลมเร่งอย่างแรงเลยครับ ครับก็ทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ